ในปัจจุบันท้องถนนในประเทศไทยมีการพัฒนาขยายเพิ่มช่องจราจรและปรับปรุงคุณภาพถนนที่ดีมากขึ้น รวมถึงสมรรถนะของรถยนต์ที่สูงขึ้นทำให้ผู้ขับขี่รถยนต์จำนวนมากมักใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้การที่มีรถวิ่งเร็วและวิ่งช้าปะปนในช่องจราจรเดียวกัน ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุและการสูญเสียตามมา ด้วยความห่วงใยในสวัสดิภาพและความปลอดภัยของประชาชน รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และกระทรวงคมนาคม ภายใต้การกำกับดูแลของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จึงมีแนวคิดออกกฎกระทรวงกำหนดความเร็วรถให้เหมาะสมกับประเภทยานพาหนะและสภาพถนน เพื่อให้ประชาชนสามารถขับขี่ได้อย่างรวดเร็ว สะดวกและปลอดภัย โดยกำหนดให้เลนขวาสุดต้องใช้ความเร็วไม่ต่ำกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่ง สามารถใช้ความเร็วได้สูงสุดไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหลักการนี้ใช้ได้กับถนนที่ได้มาตรฐานตามที่กระทรวงคมนาคมกำหนดเท่านั้น กล่าวคือ ต้องมีช่องทางเดินรถอย่างน้อย 2 ช่องจราจรต่อทิศทาง ไม่มีจุดกลับรถหรือจุดตัดการจราจร เสมอระดับถนน มีเกาะกลางถนนแบบกำแพงกั้น Barrier Median เป็นเส้นทางที่ผู้อำนวยการทางหลวงประกาศให้ใช้อัตราความเร็วยานพาหนะได้ตามที่กฎกระทรวงกำหนด และเพื่อยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยให้สอดคล้องกับความเร็วใหม่ที่กำหนดนี้ กระทรวงคมนาคมได้ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการเตรียมถนนให้มีความพร้อมและสร้างความชัดเจนแก่ผู้ใช้ทาง โดยหน่วยงานได้ดำเนินการ ดังนี้ ติดตั้ง Rumble Strip บนถนนก่อนเข้าพื้นที่นำร่องและก่อนออกจากพื้นที่ ติดตั้งป้าย Variable Message Sign หรือ VMS เพื่อแจ้งความเร็วที่อนุญาตตามกฎกระทรวงใหม่ ติดตั้งป้ายควบคุมความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดตั้งกล้องวงจรปิดและอุปกรณ์ตรวจจับความเร็ว ติดตั้งสัญลักษณ์กำหนดความเร็วบนพื้นถนน ติดตั้งกำแพงกั้น หรือ Barrier Median เพิ่มเติม ติดตามประเมินผลด้านความปลอดภัยและพฤติกรรมผู้ขับขี่ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ เส้นทางและช่วงถนนที่อนุญาตให้ใช้ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนรับทราบโดยทั่วกัน ปัจจุบัน กฎกระทรวงการกำหนดอัตราความเร็วสูงสุดเป็น 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้ ได้ผ่านการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้ว เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 และได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2564 โดยกำหนดอัตราความเร็วของรถประเภทต่างๆ ไว้ ดังนี้ รถโดยสารที่มีที่นั่งเกิน 7 คน แต่ไม่ถึง 15 คน ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถบรรทุกที่มีน้ำหนักรถเกิน 2,200 กิโลกรัม หรือรถโดยสารที่มีที่นั่งเกิน 15 คน ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถในขณะลากจูงรถอื่น รถยนต์ 4 ล้อเล็ก หรือรถยนต์ 3 ล้อ ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถจักรยานยนต์ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยกเว้นรถจักรยานยนต์ 400 ซีซีขึ้นไป ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถโรงเรียน หรือรถรับส่งนักเรียน ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถแทรกเตอร์ รถบดถนน หรือรถใช้งานเกษตรกรรม ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในวันที่ 1 เมษายน 2564 นี้ กระทรวงคมนาคม และกรมทางหลวงพร้อมแล้วที่จะ kick off ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งผู้อำนวยการทางหลวงได้ประกาศเส้นทางแรกที่ใช้อัตราความเร็วใหม่ โดยมีเส้นทางนำร่องบนถนนสายเอเชีย ซึ่งเป็นถนนขนาด 6 ช่องจราจร ช่วงบริเวณหมวดทางหลวงบางปะอิน ถึงทางต่างระดับอ่างทอง กิโลเมตรที่ 4 บวก 100 ถึงกิโลเมตรที่ 50 บวก 000 ระยะทางประมาณ 46 กิโลเมตร และจะประกาศใช้ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เส้นทางอื่นเพิ่มเติมเฟส 2 ในเดือนสิงหาคม และเฟส 3 ในเดือนธันวาคม 2564 ครอบคลุมเส้นทางทั้งทางหลวงแผ่นดินและทางหลวงชนบท การปรับเพิ่มอัตราความเร็วใหม่นี้ไม่เพียงช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการเดินทาง แต่ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ประชาชน ซึ่งเป็นสิ่งที่กระทรวงคมนาคมให้ความสำคัญมากที่สุด ใช้ความเร็วตามที่กำหนด ลดอุบัติเหตุ ลดอันตราย เพิ่มความรวดเร็ว สะดวกปลอดภัย เดินทางอุ่นใจ กระทรวงคมนาคม กรมทางหลวง ใส่ใจความปลอดภัยทุกเส้นทาง